เยอะมากครับเพราะวันนึงก็หลายหมื่นคนผมว่าท้องถิ่นนี่น่าจะ ขึ้นจังหวัดแล้วนะที่มาดูหนนะฮะแต่ก็ตอบรับดีฮะวันนี้ก็หลายสิบคนก็เกือบร้อยคนที่มาดู ก็ตอบรับดีครับแล้วก็ชมว่าเราแสดงไม่แพ้ที่พัทยา เพราะนักแสดงตอนนี้ผมก็ประมาณเกือบเก้าสิบคน พนักงานทั้งหมดก็เกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบคนก็ตอนนั้นร้อยเจ็ดสิบคนแล้วฮะผมกลับเกณฑ์เนี่ยรอบหนึ่งผมจะไม่ให้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย ต่อหนึ่งรอบนะฮะตอนนี้ก็มีแสดงรอบหกโมง ใช้เวลาแสดงก็หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีแล้วก็รอบทุ่มครึ่ง แล้วจะจะมีอีกรอบหนึ่ง เสริมอีกรอบหนึ่งคือสามทุ่มตอนนี้ที่ชุดที่ออกที่ดังที่สุดก็คือมีชุดกัมพูเชีย แล้วก็ฉากเกาหลี เกาหลีก็มีสองฉากมีตามสไตล์แล้วมี แล้วก็มีฉากจีนจีนรวม แล้วก็มี สองหน้า มีอยู่สี่ห้าฉากที่ดังครับถ้าถ้ามาถึงเสียมเรียบแล้วไม่ไม่มาชมอันนี้ก็น่าเสียดาย
การเข้าไปลงทุนในกัมพูชาไม่ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ แต่ขอให้คุณศึกษาข้อมูลและลู่ทางการลงทุนให้ดี โดยสามารถขอคำปรึกษาดีๆ จากสถานทูตไทยในกัมพูชา เท่านี้การลงทุนในกัมพูชาก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีนะครับ
ถ้าจะมาลงทุนเนี่ย ควรน่าจะปรึกษาสถานทูตก่อนอันแรกนะฮะ ท่านจะได้รับรู้ว่าเราเป็นคนไทยมาลงทุนที่นี่ท่านจะได้บางทีมีอะไรที่ปรึกษาท่าน ท่านก็จะให้คำแนะนำที่ดีมากนะฮะอย่างน้อยเขาก็ มีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นหรือไม่รับความสะดวก ท่านสถานทูตนี่เต็มที่กับเราอยู่แล้ว ผมมาทุกครั้งท่านก็ให้ให้เกียรติให้เราไปปรึกษาตลอดไม่มีการปิดบังหรือหรือว่า ต้องนัดล่วงหน้าหรืออะไรมาถึงก็ท่านก็ได้คุยเลยฮะ จริงๆผมศึกษามากว่าจะลงทุน เกือบปีเหมือนกันนะ ไปไปมาเป็นสี่สิบเที่ยวได้กว่าจะลงได้ ควรควรจะศึกษาฮะควรศึกษาก่อนเพราะว่ามุมมองของเราคนไม่ไม่ต่างกัน สิ่งที่เสียมเรียบน่าดูก็คือนครวัดนครธมนะมาถึงนี่ก็คือไฮไลท์ที่คนคุณไม่พลาดเพราะว่าเป็น เอ่อ ที่ ศิลปะมีตั้งพันกว่าปีแล้วนะและไม่สิ่งมันจะระดับเจ็ดของโลก ควรที่จะมาดู แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่โรซาน่าผมผมนี่แสดงนี่ คาบาเล่มาลองสัมผัสกับ สาวประเภทสองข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 องคนกัมพูชานะฮะเขาแสดงนี่ไม่แพ้ไทยเลยผมว่า ดีไม่ดี ดีกว่าไทยเราอีกซะอีกแล้วแล้วเด็กที่นี่ก็น่ารักฮะ สวยไม่แพ้ไทยฮะนะเอาฝากความ ให้คนไทยเรามาถึงเสียมเรียบอย่าลืมแวะมาชมนะฮะ
มาถึงช่วงสุดท้าย